คือต้องบังคับต้องยัดให้ทำให้ได้ใช่
ก็คือเหมือนบังคับเขาแหละ
คือเรา พะโล้จะต้องไปเลือก แล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาว่าแลกกับการที่เขาจะเข้ามาใช้ทรัพยากรของสภาได้แต่ต้องทำตามคำสั่ง นั่นคือการเปิดการพัฒนาตัวเองของเขาแล้วก็ได้ใช้ทรัพยากรที่เขากลัวมากว่าจะสูญ ลุงสวัสดีครับ
เอาดีครับ
ฮัลโหลดี
พะโล้ไปขี้ครับนะ
อ๋อโทษทีลุงพอดีผมไปจัดการเรื่องตั๋วมากับน้องอีกคนนึง
สบายฮะ
ไม่ครับลุง
คุยกับพะโล้กับ
ตู้อยู่ในหลอก
คุยกับพะโล้เบาเสียงกัน
ลุง ผมว่าไม่ดีมั้งลุง
อะไรนะฮะ
ผมว่าไม่ดีหรอกลุง
ไม่ดีเลยฮะ
เอาก็ลุงบอกว่าลุงคุยกับพะโล้
มองไม่ใช่ครับหมายถึงว่า <laughs> คุยเรื่องงานฮะแต่แต่ก็คุยแล้วบางสตอรี่ถ้าเกิดอยู่ด้วยกันนานๆยาวๆอาจจะมีเอากันบ้างก็อย่าโกรธกัน
อ๋อ อ๋อ ก็ ไว้เป็นความลับแล้วกันนะลุง อันนี้คุยเรื่องเรื่องอะไรครับลุง
อ่ารับเรื่องจากพะโล้มาแล้วครับ รับเรื่องจากพะโล้มาแล้วว่าน้าต้องการให้ สิบแก๊ง <coughs> สิบคน ทีนี้มันก็มีบางข้อบางอย่างที่ยังสงสัยกันอยู่ทีนี้พะโล้ไม่อยู่สิฮะประเด็น พะโล้เหม่อ
คือลุงจำที่ผมเคยบอกลุงได้ไหมครับ
ว่า
ผมต้องการอ่าให้ลุงอ่ะช่วยผมดู ดูแลโปรโปรเจกต์หนึ่ง
อืม ฮะ
ตอนเนี้ยผม ผมก็ยัง เอาง่ายๆเลยครับผมผมเกรงใจลุง
ฮะ
เพราะทุกวันนี้ผมก็เห็น ลุงก็โอเค happy ดีผมไม่อยากให้ลุงมาแบบ เหมือนกับว่าต้อง เตรียมความพร้อมที่จะทำอะไรแบบนี้ครับลุง
โอ้ไม่เลยฮะนะ ผมยินดีฮะ
อ๋อ
ทุกคนพร้อมฮะ
แต่ว่าอันนี้ผมผมบอกลุงก่อนเลยนะว่า ลุงไม่ต้องซีเรียสเรื่องปัญหาเลยเพราะว่าทุกอย่างอ่ะ ผมจัดการอยู่แล้วลุงไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ ลุง ลุงมีอะไรลุงคุยกับผมได้เลยนะครับผมไม่ต้องแบบ
ได้ครับ
ไม่ต้องเกรงจงเกรงใจอะไรกันผมมาต้องเกรงใจลุงเพราะว่าลุงก็
ครับ
ค่อนข้างที่จะเป็นผู้สูงอายุแล้ว
อือหือครับ
ลุงบอกกันไม่เกรงใจกันตอนนี้ลุงตกอับอยู่ขอล้านหนึ่งอะ
อ่า โอ้โห
<laughs> ยังยังไม่ได้พูด
แต่แต่ลุงคิดไงโลรู้
ล้างตูดด้วยเนี่ย
มองหน้าก็รู้แล้วน่ะ
คือเราอันเนี้ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนนิดนึงอะลุงว่า
ล้างตูดด้วยเนี่ย
เวลาลุงมีอะไรอะลุงคุยกับผมได้โดยตรงเลยเพราะว่าส่วนตัวผมเองนะ
ครับ
ผมจะอธิบายก่อนว่า ผมไม่ได้หนักอกหนักใจอะไรกับลุงเลยแต่พอดีมันมีปัญหาที่พัวพันระหว่างไอ้ฮอปเฉยๆแค่นั้นเองลุงคือสำหรับลุงจะทำอะไรอย่างเงี้ยเอาเต็มที่เลยลุงผมไม่ได้ติดขัดอะไรเลยผมไม่ได้ปวดหัวอะไรด้วยเพราะว่าส่วนมากลุงก็ไม่ใช่แบบฆาตกรโรคจิตแบบเลวร้ายอะไรขนาดนั้น
อืม ครับ ครับผม
ประมาณนั้นนะครับลุงคือลุงมีอะไรลุงบอกผมได้เลยครับผม
สบายฮะพะโล้เมื่อกี้เรามีเรื่องที่เราคุยไว้แล้วเราสงสัยเรื่องอะไรบ้างนะโล้ลืมแล้วอะ
ครับ
อ๋อคือไอ้นี่ไงเรื่องที่แบบว่าถ้าสมมติเราเลือกแล้วแล้วถ้าเกิดเขาไม่ทำอ่ะเราจะเราจะจัดการกับเขายังไงดีถ้าเกิดแบบเขารู้ว่าสิ่งที่เราพูดไปแล้วแล้วแบบเขาไม่ทำแล้วเขาเอาไปพูดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อง่ายๆเลยครับผมก่อนที่จะหาเข้ามาบอกเลยว่าเราถ้าเกิดว่าคุณอาวุธหายจากการทำภารกิจเราชดเชยให้คุณได้อาวุธชิ้นนั้นคืนทันทีเอาให้คุณตีสดเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะไม่ทำหรือคุณปฏิเสธผมของทั้งหมดที่คุณมีผมจะเอาของที่มีมูลค่าที่สุดหาย
อื
ว้าวอย่างที่
ม
นี่คือ
พี่โปโปคิดเลย
อืม
ครับผม
คือต้องบังคับต้องยัดให้ทำให้ได้ใช่
ก็คือเหมือนบังคับเขาแหละ
คือเราพะโล้จะต้องไปเลือกแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาว่าแลกกับการที่เขาจะเข้ามาใช้ทรัพยากรของสภาได้แต่ต้องทำตามคำสั่งนั่นคือการเปิดการพัฒนาตัวเองของเขาแล้วก็ได้ใช้ทรัพยากรที่เขากลัวมากว่าจะสูญเสียอย่างเงี้ยครับ
ก็อารมณ์เหมือนแบบคุณคือคนที่ถูกเลือกแล้วอะเมื่อถูกเลือกแล้วคุณต้องทำอย่างเดียวอะ
ถูกต้องครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะกำหนดเหรียญภารกิจขึ้นมานอกเหนือจากภารกิจปกติถ้าเกิดว่าเขาทำสำเร็จผมจะให้เหรียญของสภาไปนอกเหนือจากการใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาถ้าเขามีติดขัดปัญหาอะไรต้องการให้เราช่วยใช้เหรียญเราจัดให้นี่คือข้อแลกเปลี่ยนครับ
เช อืมเอ่อถ้าเรามอบหมายเขาให้แล้วแล้ววันที่เขาจะสิ้นสุดภารกิจนี้คือเขาต้องทำอะไรถึงขนาดไหนฮะนะหรือว่าน้าจะเป็นคนตัดสินอีกทีหนึ่ง
อ่ามันเป็นมันเป็นออเดอร์ครับผม
ฮะ
ใช่ครับผมอย่างสมมติว่าผมต้องการเอาง่ายๆเลยลุงผมต้องการแรงอ่าคลื่นใต้น้ำครับ
ฮะ
เพราะว่าลุงอาจจะไม่รู้เรื่องเยอะแต่พะโล้น่าจะรู้ทุกวันนี้ของราคาขึ้นเพราะคนหาเงินได้ง่ายขึ้นเข้าถึงเงินได้ง่ายขึ้นทำทุกอย่างปลอดภัยขึ้น
อืม
เราเลยต้องตั้งคลื่นใต้น้ำขึ้นมาเพื่อทำให้เขารู้หน่อยว่าทุกๆอย่างมันไม่ได้ง่ายและไม่ได้ปลอดภัย
ใช่มันห่างมันห่างแบบอย่างเงี้ยมานานมากแล้วอะถ้าเป็นเมื่อก่อนคือโหรัวๆปล้นอะ
ได้ครับ
ครับ มันเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเราให้ความ เราให้ความดูแลกับพวกเขาจนเขาตายใจมากจนเกินไป แต่ภารกิจนี้เราก็ห้ามให้เขารู้เหมือนกันว่าเราเป็นคนจัดการอยู่ข้างหลัง
ได้ฮะ
ครับ เพราะเหตุผลที่อันนี้ลุงอาจจะสงสัยว่าผมทำไปเพื่ออะไร อย่างแรกผมต้องการให้ของราคาลง อย่างที่สองผมต้องการให้มีข้อทะเลาะเบาะแว้งกันมากที่สุดเพื่อเข้ามาซื้อ painkiller กับกล่องเตรียมอาวุธของสภาครับ มันก็
อืม
เบ็ดเสร็จก็คือจบด้วยธุรกิจแหละครับผม
เข้าใจได้ฮะ เรียบร้อยไหมโละ
โลว่าเข้าใจตั้งนานแล้วแต่แบบโลอยากให้พี่พะโบแบบได้ลองมาคุยกับนาดูไง จะได้แบบเข้าใจในมุมของนาด้วยไงว่าทำไมถึงให้เราทำแบบอย่างนี้ เพราะว่าอย่างของโลอะโลอธิบายให้ลุงฟังเพราะว่าโลรับเรื่องมาอีกทีหนึ่งก็เลยอยากให้สองคนมาคุยกันจะได้แบบรู้จุดเขาเรียกว่ายังไงอะรู้จุดมุ่งหมายที่ที่เราจะต้องทำอะงานที่เราจะต้องทำอะ
โดยเราจะมีบังแล้วก็
ไม่ไม่บังบังไม่ใช่บังคือคนที่เราจะเลือก
ฮะบัง
ใช่
บังไหนอะ
บังเทนไม่มาถึงที่ให้ดูแต่ละแก๊งไง
อ๋อ เป็นตัวเลือกที่ดี
อืมโลมองมองบังไว้เพราะบังเขาดูแบบเลือดเย็นดี
คือเนี่ยผมต้องอธิบายลุงนะว่าลุงต้องดำเนินการกับพะโล้สองคนดูแลแล้วก็ติดต่อเขาพะโล้น่าจะเป็นคนจัดการแหละแต่ว่าลุงอ่ะลุงก็ลองลุงก็ต้องลองคิดดูแล้วว่าลุงจะให้เขาดำเนินการแบบไหนโดยที่เขาไม่เจอกันทั้งสิบคน
ได้ครับ ได้ครับ
ประมาณนั้นครับลุงแล้วก็อีกเรื่องนึงถ้าเกิดว่าในกรณีเกิดปัญหาทั้งพะโล้ทั้งลุงเดี๋ยวผมจัดให้ถ้าเกิดในกรณีที่ใครมีปัญหาด้วย
โอ้โห
แต่ต้องหลังจากลุงเซตทีมขึ้นมาให้ผมได้แล้วผมขอดูหน่อยว่าอันนี้ขออนุญาตนะลุงผมขอดูผลงานของลุงก่อนเราถึงจะยื่นมือเข้าไปเป็น
โอเคครับ
backup ให้
จัดให้ฮะ
ครับ
เอาเลยไหมโลไฟมันลุกแล้ว
ไปไปสอดแนมเริ่มจากการสอดแนมก่อนเลย
แล้วก็ตอนนี้ลุงมีมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาหรือยังครับลุง
มีปากแล้วครับ
อ่ะ
หนึ่งอัน
อ๋อหมายถึงปากฉลามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมนึกว่าจะเล่นมุก
ลุงคิดคิดถึงปากเป็ดทอดเหรอฮะหรือว่าอะไรฮะ
เวหิวอันนี้คือเวหิว
คืออันเนี้ยเดี๋ยวผมต้อง ต้องให้พะโล้เขานิดนึงคือ มันจะมี มันจะมีกระบวนท่าเนี่ยบางอย่างครับลุง แค่ทีเดียว แต่ลุงต้องเนียนพอ เดี๋ยวผมจะให้ลุง
อืม
ถ้าเกิดลุงว่างลุงมาลองฝึกดูแล้วกันครับผมเดี๋ยวผมจะมันจะเป็นการเสียบแบบทีเดียวเลย
เจ็ด
ครับผมถ้าลุงมีของมีคมทั้งหมดมันจะเป็นการเสียบแบบทีเดียวแล้วก็เป็นการวิ่งเข้าไปเพื่อเสียบก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็เสียบทีเดียว
ใช่
อะไรประมาณนี้ครับลุง ถ้าเกิดว่าลุงว่างเดี๋ยวจะส่งคนไปช่วยฝึกนะครับผมขออนุญาตนะลุง
ได้ครับ ได้เลยครับยินดีฮะ ช่วยฝึกนะฮะไม่ได้มาเสียบนะครับ
อ๋อช่วยช่วยฝึกครับลุงช่วยฝึก
โอโอเคฮะ
มี training อยู่ครับผมแต่ว่าลุงต้องเก็บอาวุธก่อนนะ หรือว่าลุง
ใช่เลย
ได้ฮะ
ลุงอาจจะชวนพวกแบบ บรรดาสาวกของลุงไปลองฝึกดูก็ได้ครับผมให้เขาน่าจะเป็นกันเขาน่าจะเป็นกันครับผม
อืม
ประมาณว่าลุงเดินไปข้างหลังง่ายๆเลยครับผมแล้วก็เสียบชึกเดียวรู้
ได้ครับปกติชอบเสียบข้างหลังแล้วฮะ
มันจะเป็นไปประมาณนี้ครับลุง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยประมาณนี้ครับลุงคือเดินเข้าไปเสร็จเราก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเสียบเลย
โอ้ย
ประมาณ
อ๋อถ้า
ง่ายๆ
เนี้ยครับ
ประมาณนี้ครับลุง
ถ้าข้างหลังเลยทีเดียว
<laughs>
อะไรครับคือความจริงอ่ะเรา ที่เนี่ยมัน มันเน้นแต่แบบ นักเลงเด็กๆตีกันนะครับลุง
ฮะ
ก็เลยแบบเนี่ยให้ให้ลุงอ๋อลุงอยากลองใช่ไหมครับลุง ไอ้เดึบมึงเล่นกล้ามปะเนี่ย
คลิกขวาทีหนึ่งลุง
ครับนะ ที่ขวาที่ขวาทีนึง
คลิกคลิกคลิกขวาค้างแล้วก็แทง
พี่คลิกซ้าย เนี่ยยืนใกล้ๆครับผมยืนเฉยๆแทงเลยครับแทงเลย
นั่นแหละเจ๋ง
นะครับ
อ๋
เอ่อ
สุดยอด
ว วิธีที่เร็วที่สุดนะครับลุงคือ
อ
ไม่ต้องคิดขวาครับลุง เร็วที่สุดคือลุงแค่
เร็วที่สุดคือพี่เดินไปใกล้ๆพอครับเดินใกล้ๆเฮ้ยแล้วพี่พี่ไปไหนอะ
ลุงแค่เดิน ใช่แค่เดินเข้าไปใกล้ๆเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว คือเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็
เดิน
จิ้มไปเลยครับผม
อย่างเงี้ยครับ
โอ
ใช่
้
แค่นั้นเองครับ
ไม่ต้องคลิกขวาครับคือเดินไปใกล้ๆครับ
อ๋อให้ใกล้ที่สุด โอเ
ใช่ครับ
ครับ
ค
ผมเดินให้ใกล้ที่สุดครับ
แค่ชิดตัวครับเดินให้ชิดตัวเลยชิดตัวเลยได้ยิ่งดีครับ
ประมาณนั้นครับไม่ต้องอ่าคลิกขวามันจะเขาจะรู้ตัว
อ่า
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเดินใกล้ได้
ประมาณนะครับอ่ะเดี๋ยว อ่าลุงลองเลยครับผมลุง เผื่อลุงจะชอบสายนี้เข้าไปใกล้ๆนั่นแหละครับแค่นั้นเอง
เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ
เจ็ดโดโหดแล้วเอาแล้ว
ไฟมาไหมพี่พะโบ
ซึ่ง
พะโล้ไม้ใกล้ดิพี่ให้พี่เสียบหน่อย
เสียบไหมเสียบเสียบตรงไหน
นะ
โอ้โหอันนี้ก็กล้าเล่นเนาะ
<laughs> ไม่
เออแต่แต่ผมเตือนไว้ก่อนนะครับอาวุธที่ใช้ทำแบบนี้ได้มีแค่สามชิ้น ก็คือปลาฉลาม มีด dagger แล้วก็มีดที่ผมถืออยู่ ตัวนี้ ทำได้แค่สามชิ้นนอกนั้นทำไม่ได้ครับ
อืม
ประมาณนั้นครับลุงตอนนี้ลุงขาดเหลืออะไรไหม
ตอนนี้เหรอฮะ
ครับ
อืมไม่มีตังค์ครับนะ
อ๋อ ที่ผมถามเพราะว่าผมก็ไม่มีเหมือนกันครับผมจะขอลุง
ขอบคุณมากครับนะ
อ๋อล้อเล่นครับลุงไอเดี๋ยว
พอดีเมื่อวานโดนปังคุงตบไปห้าร้อยฮะ
ครับนะ
โดนโดนโดนใครนะครับ
โดนปังคุงตบไปห้าร้อยครับ
อ๋ออันอันนี้มันอยู่นอกเหนือการควบคุมครับลุง
ฟังคง
อ๋อครับ
ไอเดี๋ยวไปเบิกมาสามแสน
ได้ครับนะ
อ่ะ คือพอดีไอตัวนั้นมันมันค่อนข้างที่จะเป็นปัญหากับพวกผมอยู่เหมือนกัน มันมาเผาไร่เผานู่นเผานี่เยอะแยะไปหมดเลยครับผมชื่อไปกี่ทีก็ไม่จำสักทีเด็กนรกตัวนั้น
ครับผม
หรือว่าเราจะให้ปังมาเป็นที่ปรึกษาเราอีกทีหนึ่งอะ
อย่าดีกว่า
อ๋อโอเค
อย่าดีกว่านะ มันมาได้แค่แป๊บเดียวไอตัวนั้นนะเพราะมันเจ็บคอ
อ๋อ
เราไปคุยกับใครก่อนโลเห็นบอกบังเดี๋ยวเข้ามาใช่ไหมบัง บังเทนอยู่ดูไว้เหรอ
ใช่เดี๋ยวเราเราเรา list รายชื่อก่อนดีกว่า
โอเค
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะลุง ทุกๆงานที่สำเร็จแต่ละวัน ก็ มันก็จะมีค่าดำเนินการให้ลุงอยู่
นี่ครับจำนวนสามแสนนี่
ขอบคุณครับ
ประมาณนั้นครับลุงก็เดี๋ยวมันมีค่าดำเนินการแต่ ผมขอทำกำไรมากกว่านี้ก่อนจาก เรื่องในครั้งนี้ที่ลุงกำลังจะทำให้ผม
จัดให้ฮะ
ลุงก็ถือว่าลุงทำกำไรให้ผลให้ผมผมก็ปันผลให้ลุงอะไรประมาณนี้ครับ
ได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับลุงขอโทษทีที่ให้รอนานครับ
ยินดีครับขอบคุณครับน้าศิลาครับ
ครับผมฮัลโหล
คะ
<laughs>
เฮ้ยอะไรวะ
ทำไมขำแปลกๆอะ
ผมไม่มีอะไร
ทำไมอะ
น้าเปิดผมตามอ่ะ
โหไม่ได้ครับผมพอดีเมียดุ แฟนแฟนผมดุครับแฟนผมดุ
<laughs>
ขอบคุณมากครับลุงขอบคุณมากครับ
เอ่อ ขออภัยนะด้วยนะครับพอดีเอาเรื่องเอาชื่อน้าไปพูดใน โอ ซี เยอะไปหน่อยครับ
<laughs>
เรื่องเรื่องอะไรล่ะครับ
อ๋อหมีไลฟ์ป่ะ
พอดี
คือคืออะไรก็ได้ครับแต่ว่าช่วงนี้ผม ผมค่อนข้างจะโดนทั้งมังกรทั้งปลาเล่นอยู่ผมก็รู้สึก แซดๆนิดนึงนะ อะไรก็ได้ครับแต่อย่าด่าผมก็พอครับขอบคุณมากครับลุง
โอ๊ย ไม่ด่าครับผมแค่พูดว่า ผมอยากขอตังค์น้าศิลาครับแล้วผมก็ได้มาแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับลุง
ไปโล
ขอบคุณมากครับลุง
ไปแล้วค่ะเจอกันค่ะบ๊ายบาย
สันหลังหาย
เข้าผับก่อนเลยมีตังค์ด้วยมีตังค์แล้วเข้าผับก่อนเว้ย
เหมือนสันหลังเสียว ทุกครั้งที่ได้ยินการกล่าวถึง
<laughs>
Everything you know is in your mind.